อ้าวมาเจอกันข้อ 7 นะคะ ข้อ 7 อยู่ในหน้า 47 โจทย์ปัญหาเศษส่วนอีกแล้วเหมือนเดิมนะ อ่านโจทย์ก่อน ไก่ตัวเมียตัวหนึ่งหนักจำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน5กิโลกรัม หรือในบางหนังสือบางเล่มนะคะ จะเป็นจำนวนเต็ม1เศษ12ส่วน25ไก่ตัวเมียหนักน้อยกว่าไก่ตัวผู้ อยู่17ส่วน20กิโลกรัม เขาถามหาว่าไก่ตัวผู้หนักกี่กิโลกรัม ก่อนอื่นนักเรียนต้องคิดก่อนว่า เมื่ออ่านโจทย์แล้วนักเรียนคิดว่าไก่ตัวเมียหรือไก่ตัวผู้หนักกว่ากันดูนะ ไก่ตัวเมียหนักน้อยกว่าไก่ตัวผู้ แสดงว่าไก่ตัวผู้เป็นยังไงกว่าคะ หนักมากกว่า ถ้ามากกว่าแสดงว่า ตัวเลข2ตัวเลขนี้ต้องทำยังไงกัน ต้องเอามาบวกกันค่ะ มันถึงจะได้เป็นน้ำหนักของไก่ตัวผู้นะคะ อ้าวโอเค เขียนลูก จำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน5บวกเศษ17ส่วน20นะคะสำหรับคนที่เป็นโจทย์อันนี้ เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็น จำนวนเต็ม1เศษ12ส่วน25ก็บวกกับเศษ17ส่วน20เท่ากับช่องว่างอันนี้ก็จะเป็นอันสีเขียวนะคะ มาดูกัน หาไก่ตัวเมียก่อนนะ แต่แนวนี่คือไก่ตัวเมีย ไก่ตัวเมียเขาบอกหนักเท่าไหร่ ไก่ตัวเมียเขาบอกหนัก โอ้ยไม่ตรงเอาใหม่ ชึบ ไก่ตัวเมียหนัก จำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน5อันนี้ ไก่ตัวเมีย ต่อไปไก่ตัวผู้ แต่แน่ๆไก่ตัวผู้ไก่ตัวผู้ ไก่ตัวผู้หนักเท่าไหร่ ไก่ตัวผู้หนักกว่าอีกเดี๋ยวลูกหนักเพิ่มไปอีกก็ต้องลากเส้นยาวกว่าเนาะ แต่เราไม่รู้ว่าไก่ตัวผู้ หนักเท่าไหร่เรายังไม่รู้ว่าไก่ตัวผู้นี้หนักเท่าไหร่นะคะ ยังไม่รู้นะ อันนี้หนักเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ถ้าเราจะรู้คือเราจะต้องหาจากตรงนี้ ต่อไปนะคะ นี่ หาจากตรงนี้คือ ไก่ตัวเมียหนักน้อยกว่าไก่ตัวผู้เนาะ ตัวเมีย น้อยกว่า ตัวผู้ เศษ17ส่วน20นะคะ สีน้ำเงินนี่คือ ไก่ตัวผู้นะ แต่ยังไม่รู้เนาะ ยังไม่รู้ วิธีทำ วิธีทำ ไก่ตัวเมียหนัก นะคะ ไก่ตัวเมีย หนัก จำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน5กกนะคะ กิโลกรัม หรือนะคะ หรือนะ อันนี้ หรือคนที่เป็นจำนวนเต็ม1เศษ12ส่วน25หนูก็ต้องเขียนแบบนี้นะคะ เขียนอันสีเขียวเนาะ ต่อไป เขาบอกว่าไก่ตัวเมียหนักน้อยกว่าไก่ตัวผู้ ไก่ ตัวเมีย หนัก น้อย กว่าไก่ ตัวผู้ เท่าไหร่คะลูก เศษ17ส่วน20อันนี้เหมือนกันเนาะกก นะคะ คราวนี้ เขาถามว่าไก่ตัวผู้หนัก ไก่ ตัวผู้ หนัก ทำยังไงนะวิธีการของเรา นี่ไง นี่ลูกวิธีการของเรานะ ปึ๊บทำเลยนะ จำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน5บวกเศษ17ส่วน20กก หรืออันสีเขียวนะคะ อันสีเขียวคือจำนวนเต็ม1เศษ12ส่วน25ใครที่เป็นสีเขียวก็ดูสีเขียวนะคะ บวก เศษ17ส่วน20นะคะ เหมือนกันเนาะ ต่อไป เมื่อเป็นเศษส่วนแบบนี้ เป็นจำนวนคละ ลูกก็ต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อน คูณล่างบวกบนเนาะ5 1เป็น5 5บวก2เป็น7ก็จะได้เศษ7ส่วน5บวกกับเศษ17ส่วน20ฝั่งทางนี้ล่ะ25 1เป็น25 25บวก12เป็น37ส่วน25บวกกับเศษ17ส่วน20นะคะ กก ฝั่งนี้หาคอรนอไหม หาก็ได้นะคะ ฝั่งนี้ก็หาคอรนอเช่นเดียวกันเอาหาฝั่งน้ำเงินกับฝั่งเขียวเนาะ5 20ที่จริงจะหาก็ได้ไม่หาก็ได้เนาะทำ5ให้เท่ากับ20ก็ได้นะคะ5 4 20ก็จะได้20เหมือนกันคราวนี้ฝั่งเขียว25กับ20เอาแม่5 5 5 5 4 5 5 25 25คูณ4ได้100ลูก100ต่อไปใส่วงเล็บเศษ7ส่วน5 5คูณอะไรได้20ก็คือคูณ4เนาะบวกกับเศษ17ส่วน20คูณเศษ1ส่วน1แบบนี้นะคะถ้าเป็นสีเขียวก็37ส่วน25 25คูณอะไรได้100 25คูณ4ลูกบวกกับเศษ17ส่วน20 20อะไรได้125ลูกนะชึบอ่ะบวกกันขออนุญาตเขียนอีกบรรทัดนึงนะเต็มแล้ว7 4 28ส่วน20บวก17ส่วน20อ้าวลูกบวกกันเองเด้อนี่บวกกันเองนะคะส่วนอันนี้นักเรียนก็คูณกันในวงเล็บนะในวงเล็บหนูคูณกันเองนะเนาะคูณกันได้เท่าไหร่ส่วนเป็น100บวกคูณกันได้เท่าไหร่ส่วนเป็น100นะจ๊ะกกแล้วก็หาคำตอบมานะตอบเวลาตอบบอกแล้วตอบเต็มนะไก่ตัวผู้หนักนะคะไก่ตัวผู้หนักกิโลกรัมอ่ะจบแล้วนะคะแค่นี้วันนี้แค่2ข้อวันนี้ครูสอน2ข้อเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ